สวัสดีทุกท่านครับผม tama เองวันนี้เราจะมาไกด์ clorinde แบบสั้นๆและเข้าใจง่ายกันนะครับผมมา1 2 3เริ่มจากที่ mindset และ combo ในการเล่นของตัวของ clorinde กันก่อนนะครับผมที่การเล่นง่ายๆนะครับกด E กดตี3ทีแล้วก็กด E กด E กดตี3ทีแล้วก็กด E ครับผมและมันก็จะวนอย่างนี้จนกว่าสกิล E จะหมดนะครับแล้วก็อีก combo นึงก็คือกด ulti กดสกิล E แล้วก็กดตี3ทีแล้วก็กด E ครับผมอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยเพียงแค่กด ulti ก่อนนะครับต่อไปมาที่ค่า status ของน้อง clorinde นะครับ ATK ก็ควรทำประมาณ 1,800 ขึ้นไปนะครับผมชำนาญธาตุอันนั้นเล่นกับทีมพืชค่อยทำเพิ่มก็ได้นะครับผมส่วนตัวของอัตรา cri เนี่ยควรจะทำประมาณ 50% ขึ้นไป มันจะมีพรสวรรค์ตัวหนึ่งทำ cri ได้เพิ่มมาอีกประมาณ 20%นะครับ อันนั้นเราทดไว้มันแบบไกลสั้นนะ อันนี้แรง cri 180 ขึ้นไป แล้วก็ตัวของฟื้นฟูพลังงาน 120 ขึ้นไปครับ สกิลของ clorinde นะครับผมอัพแค่ตัวของพรสวรรค์สกิล E นะครับผมไม่ต้องอัพตัวของ normal attack นะครับไม่ได้มีผลนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครจะอัพ ulti ก็ได้ แล้วก็ตัวของ ulti รองลงมาครับทีมของน้อง clorinde เนี่ยผมจะขึ้นภาพไว้ให้นะครับผมอันนี้เป็นทีมที่ผม test แล้วรู้สึกว่ามันเล่น work นะครับผมใครที่มีตัวไหนหรือไม่มีตัวไหนก็ลองจัดอิงคร่าวๆจากตัวที่เรามีก่อนก็ได้นะครับอาวุธที่มีแนะนำจะมีดังนี้เลย artifact ที่ผมแนะนำก็จะขึ้นภาพให้ดังนี้เลยครับ อันนี้จะเป็นบอกรายละเอียดกลุ่มดาวคร่าวๆนะครับผมแล้วก็กลุ่มดาวที่ผมแนะนำให้เปิดดาว1จะเรียกร่างแยกขึ้นมาช่วยโจมตีดาว 2 จะเป็นการกันชะงักแล้วก็เพิ่ม damage ตัวคูณนะครับผมส่วนดาว 6 ก็จะเป็นตัวของเพิ่ม cri rate cri damage เหมือนของออยทัมครับผมจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับไกด์ clorinde นะครับถ้าเกิดว่าทุกท่านต้องการรายละเอียดส่วนไหนหรือต้องการให้ปรับแก้ตรงไหนของวิดีโอก็สามารถพิมพ์มาบอกได้นะครับผมต้องการตัวของคอมเมนต์เป็นอย่างมากเพื่อที่จะเอาไปพัฒนาตัวเองในคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ